คุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงอ่าวมาหยานะคะคือจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะที่จะเดินทางมาทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะในฐานะที่เป็นเวิ้งอ่าวจันเซียวโอบล้อมด้วยเขาหินปูนที่สวยงามค่ะซึ่งในปัจจุบันอาจจะแทบจะมองไม่เห็นถึงเค้าลางของความเสียหายที่เคยเกิดขึ้นจากอดีตเลยนะคะ
ถูกเรียกว่าคดี The Beach ค่ะ The Beach เนี่ยเป็นชื่อของภาพยนตร์ที่ถูกนำมาเรียกคดีแบบสั้นๆเป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปเวลาพูดถึงคดีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการปรับพื้นที่เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เมื่อวานนี้ศาลฎีกาได้มีคำสั่งเกี่ยวกับคดีด้านสิ่งแวดล้อมเป็นคำสั่งเพื่อที่จะฟื้นฟูชายหาดหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปนานถึง 23 ปีค่ะ อ่าวมาหยาในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่กลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะหลังจากปิดดำเนินการไปเกือบ 3 ปีในช่วงโควิด -19 และด้วยเหตุผลของความเสื่อมโทรมของทรัพยากร การกลับมาพร้อมกับการจัดการพื้นที่เพื่ออนุรักษ์ความสวยงามและความสมบูรณ์ของทรัพยากรเช่นปะการัง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปี 2541 20th Century Fox ผู้สร้างภาพยนตร์ The Beach ได้ติดต่อขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์บนหาดบนอ่าวมาหยานะคะโดยแจ้งว่าจะต้องปรับแต่งชายหาดเพื่อนำมะพร้าวมาปลูกคือบนอ่าวมาหยาเนี่ยไม่มีมะพร้าวค่ะจำเป็นที่ต้องเอามาปลูกประมาณ100 ต้น แต่ภายหลังก็ลดลงเหลือ 60 ต้นแล้วก็ขุดทรายหน้าหาดปรับพื้นที่หาดทรายให้กว้างออกไปกว่าเดิมเพื่อที่จะถ่ายทำฉากในภาพยนตร์นะคะเป็นฉากเล่นฟุตบอลตามที่มีอยู่ในฉบับนิยายเพียงฉากเดียว กรมป่าไม้อนุญาตให้ถ่ายทำได้ค่ะแต่ไม่มีอำนาจที่จะอนุญาตให้กองถ่ายนำอุปกรณ์เข้าไปตกแต่งพื้นที่และปลูกมะพร้าวตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2504 แต่อธิบดีกรมป่าไม้ก็เป็นผู้อนุญาตนะคะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2541 ภาพการขุดอ่าวมาหยาเริ่มปรากฏต่อสาธารณชนบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นอ่าวมาหยา อย่างเด็ดขาดถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามมาด้วยข้อสังเกตและความห่วงใยต่อสภาพอ่าวมาหยาที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ผ่านไปกว่า 10 ปีศาลได้รับฟ้องคดีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เป็นโจทก์ที่ 1 องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เป็นโจทก์ที่ 2 กับพวกรวม 19 รายร่วมกันยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมป่าไม้อธิบดีกรมป่าไม้บริษัทซันต้าอินเตอร์เนชั่นแนลฟิล์มและบริษัท 20th Century Fox เรียกค่าเสียหายจากกระบวนการฟื้นฟูกว่า100 ล้านบาท ในปี 2561 โจทก์และจำเลยไกล่เกลี่ยโดยได้ตั้งนักวิชาการ 3 ฝ่ายขึ้นมาและบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์มีความประสงค์จะตั้งกองทุนฟื้นฟูอ่าวมาหยาตามที่โจทยื่นฟ้อง คดีมาถึงจุดสิ้นสุดเมื่อวานนี้ค่ะศาลฎีกามีคำพิพากษาแก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้กรมป่าไม้ปรับปรุงแก้ไขหาดมาหยาให้กลับมาสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อแก้ไขฟื้นฟูต่อศาลใน 30 วัน ส่วนจำเลยที่ 4 คือบริษัทซันต้าและ 20th Century Fox ศาลให้รับผิดตามสัญญาประนีประนอมยอมความ 27 กุมภาพันธ์ 2562 ค่ะซึ่งตามสัญญาบริษัทต้องมอบเงิน 10 ล้านบาทให้แก่โจทก์เพื่อใช้ในการอนุรักษ์และจะต้องรายงานผลการปฏิบัติงานต่อศาลทุกกำหนด 1 ปีต่อเนื่องกัน 3 ปีหรือจนกว่าเงินจะหมดค่ะ
ซึ่งถ้าจะนับกันจริงๆนะคะการต่อสู้คดีเพื่อการฟื้นฟูเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2555 แล้วก็มาปิดฉากลงในปี 2565 ก็ใช้เวลายาวนานเลยนะคะนับ 10 ปีค่ะแต่ถ้าจะนับจากจุดเริ่มต้นของความเสียหายก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2541 ค่ะนั่นหมายความว่าการฟื้นฟูนั้นได้ข้อยุติเมื่อเวลาผ่านไปนานกว่า 20 กว่าปีนี้เองนะคะคดีนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับอ่าวมาหยาอย่างไรนะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์หนึ่งในวิชาการที่เคยให้ความเห็นต่อศาลในคดีนี้นะคะผ่านทางระบบ video conference ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ ผลคำพิพากษาของคดีนี้อาจารย์มองว่าได้สร้างแรงกระเพื่อมต่อผู้ที่ติดตามข่าวนี้โดยเฉพาะผู้ที่หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลแล้วก็ระบบนิเวศยังไงบ้างคะ
อย่างแรกสุดก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทางศาลมีคำพิพากษามาดังเช่นนี้นะครับซึ่งก็เป็นทางออกของทุกฝ่าย ซึ่งอย่างแรกสุดที่อยากจะเน้นย้ำไว้ก็คืออุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นสมบัติของชาติเพราะฉะนั้นในการทำใดๆที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับมันก็ย่อมทำให้เกิดผลกระทบตามมาแล้วก็มีการฟ้องร้องกันอย่างไรก็ตามจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือการฟ้องร้องกินเวลายาวนานมาก
ค่ะ
หากถามว่าตอนนี้อ่าวมาหยาเป็นยังไงเนี่ยจากผลกระทบของการถ่ายทำในครั้งนั้นก็คงบอกว่ามัน20กว่าปีครับ
ค่ะ
เรื่องของต้นมะพร้าวก็คงไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของป่าชายหาดมันก็ ฟื้นคืนตามธรรมชาติมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าการปิดอ่าวมาหยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการปิดที่เกิดขึ้นจากการฟ้องร้องครั้งนี้นะฮะมันเป็นการปิดเนื่องจากการท่องเที่ยวที่มีมากเกินไปซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็ต่อเนื่องกันครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะอาจารย์คะเท่ากับว่าตัวสภาพของหาดที่เราเห็นกันในวันนี้เนี่ยมันฟื้นฟูตัวเองในช่วงเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมาอยู่พอสมควรแล้วเราอาจจะแทบมองไม่เห็น ผลกระทบในลักษณะที่ตาเห็นได้แต่ในเชิงระบบนิเวศเนี่ยมันยังคงมีผลกระทบเกิดขึ้นบ้างไหมคะอาจารย์
ถ้าเกิดเอาจากภาพยนตร์นะฮะจากการถ่ายภาพยนตร์เนี่ยคงบอกว่ามันไม่คือมันไม่ใช่อ่าวดีๆแล้วก็ถ่ายภาพยนตร์เสร็จแล้วกองถ่ายออกไปเสร็จแล้วอ่าวเสียหายอะไรอย่างนั้นมันก็คือมันเป็นลักษณะนั้นแต่มันมีการท่องเที่ยวเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทับซ้อนกันเราไม่สามารถแยกได้ว่า
ค่ะ อืม
อันไหนมันพังจากภาพยนตร์อันไหนมัน
ค่ะ
พังจากการท่องเที่ยวแบบหนาแน่นนะครับถ้าเกิดถามตอนนี้ก็คือว่าสภาพกลับมาค่อนข้างที่เรียกว่าใช้ได้เนื่องจากการมีการปิดฟื้นฟู
ค่ะ อืม
ร่วม3ปีครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นในเชิงของการเกิดขึ้นของคดีค่ะในมุมมองของนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอาจารย์คิดว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่เราควรจะเรียนรู้จากกรณีของอ่าวมาหยาบ้างคะ
ข้อแรกนะครับเน้นย้ำนะฮะว่าอุทยานแห่งชาติมีไว้อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเท่านั้นนะครับการถ่ายภาพยนตร์เรื่องอะไรต่างๆห้ามขัดต่อวัตถุประสงค์ถ้าเกิดเข้าใจข้อนี้มันก็จะไม่มีข้อต่อไปแต่ถ้าเกิดปัญหาใดๆขึ้นนะฮะการคดีของเนี่ยใช้เวลานานมากในการ
อืม
จัดการกว่าจะเริ่มฟ้องกว่าจะอะไรต่างๆซึ่งการที่มีเวลายาวนานในการทำคดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ผลกระทบต่างๆหายไปตามธรรมชาติการฟ้องร้องเรื่องอะไรต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้ตามที่เราเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นกระบวนการพวกนี้ต้องมีการพิจารณาการปรับปรุงว่าอาจจะเป็นศาลสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นหน่วยการค้นหาเรื่องอะไรต่างๆว่าไปส่วนสุดท้ายก็คืออ่าวมาหยาสวยครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการจัดการที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนตามคำตัดสินของศาลเนี่ยมันถ้าเกิดนำไปใช้ให้เหมาะสมเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและการท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของมาตรการในการดูแลอ่าวมาหยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดปริมาณจำนวนนักท่องเที่ยวลงนะคะลดปริมาณเรือที่จะไปจอดหน้าหาดหรือว่ามีการจัดระบบแบบจองคิวที่จะเข้าไปในอ่าวมาหยาตรงส่วนนี้อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นต้นแบบในการจัดการกับทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆด้วยไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนฮะเพราะว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่บอบบางแต่มีคนเข้าไปจำนวนมากเช่นหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะสุรินทร์แล้วก็เกาะอื่นๆรวมทั้งเกาะตาชัยซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการพิจารณาของกรมอุทยานว่าหากมีการเปิดเนี่ยจะต้องมีการจัดการในรูปแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นอ่าวมาหยาเป็นต้นแบบของหลายต่อหลายพื้นที่ในประเทศไทยและที่สำคัญก็คือเป็นต้นแบบของบางพื้นที่ในพื้นที่ต่างประเทศด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ก่อนที่มาหยาจะปิดไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็รับรู้ข่าวความเสื่อมโทรมของทรัพยากรที่นั่นจาก Facebook ของอาจารย์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะนอกเหนือจากการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์มองนิดนึงค่ะว่าถ้าเรามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมาหยาเนี่ย หลังจากที่โอเคคดีก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ในมุมของอาจารย์คิดว่าเราควรจะให้น้ำหนักเวลาที่เราพูดถึงมาหยาในแง่มุมไหนบ้างหลังจากที่เพิ่งจะผ่านความบอบช้ำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
คืออ่าวมาหยานี่เป็นการกลับมาครั้งสำคัญของทะเลไทยนะครับแล้วก็ทะเลโลกด้วยเพราะไม่เคยมีว่าแหล่งเล็กๆที่มีคนมหาศาลทับสร้างรายได้มหาศาลจะหยุดแล้วก็กลับตัวมากลายไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมีการควบคุมจำนวนคนให้เหมาะสมต่างๆกลายเป็นตัวอย่างของแหล่งท่องเที่ยวทั้งโลกว่าหากเราตั้งใจจริงเราสามารถพลิกฟื้นสามารถหยุดยั้งการท่องเที่ยวอย่าง ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วหันมาสู่ทางที่ถูกต้องได้อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดนะครับแล้วอ่าวมาหยาเนี่ยก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลังโควิดคนกำลังเข้ามาใหม่เนี่ยให้มีการบริหารจัดการให้ทรัพยากรยั่งยืนแล้วทุกคนที่ไปก็มีความสุขดีปลา
อืม อืม
ฉลามก็ว่ายน้ำด้วยความสุขปะการังก็กำลังงอกใหม่ด้วยความสุขขณะที่คนไปเที่ยวเองก็มีความสุขที่เห็นอ่าวที่ไม่มีเรือไม่มีคนเกะกะทุกอย่างก็คือได้
อืม
นั่นก็คือการท่องเที่ยวแบบใหม่ของเรานะครับแล้วอ่าวมาหยานี่ผมเชื่อว่าโอเคมาอ่าวมาหยานี่คงจะไม่กลับมาสู่ภาวะก่อนที่เราจะปิดไปอีกแล้วแต่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ภาระสำคัญของเราก็คือไปที่อื่นแล้วก็ทำให้ที่อื่นกลับมาสวยงามเหมือนอ่าวมาหยาครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อพูดถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาดังนั้นให้อาจารย์มองว่าควรจะมีมาตรการอย่างไรที่จะสร้างความสมดุลระหว่างที่เราเนี่ยต้องการที่รายได้จากนักท่องเที่ยวด้วยในขณะที่ทรัพยากรธรรมชาติของเรานั้นก็ยังสมบูรณ์แล้วก็คงอยู่ต่อไปอะค่ะมันควรจะมีความสมดุลอย่างนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
สมดุลง่ายๆนะฮะคือกลับกันครับเดิมทีเราให้นักท่องเที่ยวมีความสำคัญอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวต้องการอะไรก็ได้เป็นพระเจ้าขณะที่ธรรมชาติเอาไว้รองรับอย่างเดียวก็แค่กลับกันเท่านั้นเราจะบริการนักท่องเที่ยวดูแลนักท่องเที่ยวความปลอดภัยเรื่องอื่นๆอีกมากแต่น้อยกว่าการดูแลธรรมชาตินิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ธรรมชาติมาเป็นอันดับหนึ่งแค่กลับกันแค่นั้นเองครับถ้าเกิดกลับกันแล้วการท่องเที่ยวยุคนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนก็อยากเห็นความสวยงามไม่อยากให้ตัวเองไปส่วนหนึ่งของการทำลายธรรมชาติที่ตัวเองไปเที่ยวตรงนั้นที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นมันทำได้เกือบทุกที่ครับเพียงแต่ว่าขอให้คิดถึงธรรมชาติก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้การให้บริการบางอย่างของนักท่องเที่ยวที่จะทำลายธรรมชาติครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะค่ะอาจารย์ธร
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ พอพูดถึงอ่าวมาหยาหลายคนก็คงจะนึกถึงอาจารย์ธรเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ในช่วง 2-3 ปีมานี้ตอนที่มาหยาจะปิดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะเพราะว่าที่นี่คือแลนด์มาร์คสำหรับการท่องเที่ยวเป็นเกาะสำคัญเป็นเวิ้งสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวคนที่ไปเที่ยวพีพีไปกระบี่นะคะตอนนั้นบรรดาผู้ประกอบการเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับกรณีที่จะต้องปิดเพราะกำลังทำเงินได้ดีอยู่แต่ในแง่มุมของการอนุรักษ์เนี่ยปรากฏว่าทรัพยากรเนี่ยเสื่อมโทรมมากนะคะอาจารย์ธรก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาส่งเสียงว่าถึงเวลาที่จะต้องจัดการมาหยากันใหม่
ค่ะ อืม
นะคะจนกระทั่งนำมาสู่การปิดซึ่งอาจารย์ธรให้น้ำหนักในประเด็นเรื่องของการฟื้นฟูมาหยาเนี่ยให้เป็นต้นแบบของการฟื้นฟูและการกลับมาของทะเลในบ้านเราเนื่องจากว่าเป็นโมเดลที่จะนำไปใช้ในการท่องเที่ยวได้ แล้วก็ไปแตะกับเรื่องของคดี The Beach นิดนึง ในแง่มุมที่ว่าหนังเนี่ยก็ทำให้ที่นี่เนี่ยได้รับความนิยม
ค่ะ
ถึงแม้จะมีเสียงคัดค้าน ในขณะที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ในลักษณะที่อาจจะไม่เหมาะสมไปทำลายธรรมชาติก็ตาม การท่องเที่ยวที่ถาโถมเข้ามาทำให้การจัดการมันยาก ก็คงจะเป็นโมเดลที่กระตุกเตือนให้ทุกคนหันกลับมาที่สถานการณ์อนุรักษ์มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วค่อยนำไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะเมื่อ 9 เดือนที่ผ่านมาไทยพีบีเอสก็เคยนำเสนอนะบอกว่ามีฉลามหูดำเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์หายากเนี่ยก็มาหากินอยู่บริเวณหน้าหาดแล้วก็นั่นแสดงให้เห็นว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นเริ่มฟื้นคืนกลับมาแล้วนะคะจากการที่มีการ
ค่ะ
ฟื้นฟูแล้วก็มีการปิดอ่าวมาหยาเพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ให้มันดีขึ้นนะคะ